สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพุธ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
อิโตชูคอร์ปบริษัทการค้าของญี่ปุ่นวางแผนที่จะลงทุนมูลค่าราว สองพัน ล้านดอลลาร์ในสินทรัพย์ผลิตไฟฟ้าหมุนเวียนในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาร่วมกับพันธมิตรผ่านกองทุนพิเศษ เงินดอลลาร์และเงินยูโรแข็งค่าขึ้นในสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยการประชุมของธนาคารกลางในขณะที่เงินเยนกำลังดิ้นรนเนื่องจากนักลงทุนคาดว่าธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นจะเปลี่ยนแปลงนโยบายที่แตกต่างออกไปเนื่องจากผู้กำหนดนโยบายขึ้นอัตราดอกเบี้ยในยุโรปและสหรัฐอเมริกา หุ้นในเอเชียผันผวนโดยดัชนีของฮ่องกงร่วงลง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามรายงานที่บ่งชี้ว่าผู้นำของจีนไม่ได้วางมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญเพื่อประคับประคองการเติบโตที่ชะลอตัวในเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก สัญญาณซื้อขายล่วงหน้าของสหรัฐปรับตัวลดลงและราคาน้ำมันก็ลดลงเช่นกัน หุ้นดอลลาร์เยนสองรายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยค่าลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สัญญาณซื้อของ indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ หุ้นดอลลาร์วอนสองรายการขยับลงในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยร่วงลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ ซี บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ หุ้นโกลดอลลาร์สองรายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ อาร์ เอส ไอ ให้สัญญาณซื้อซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ หุ้นบริษัท Samsung Electronics ขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสี่นาฬิกา ดัชนี Redbook ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ดัชนี เอส แอนด์ พี Case-Shiller ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสามนาฬิกา การประมูลธนบัตรอายุ ห้า ปีของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา รายงานดัชนีบรรยากาศทางธุรกิจ ไอ เอฟ โอ ของเยอรมนีจะถูกเผยแพร่ในเวลา แปดนาฬิกา การประเมินสถานการณ์ปัจจุบัน ไอ เอฟ โอ ของเยอรมนีจะถูกเผยแพร่ในเวลา แปดนาฬิกา
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพุธ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันซื้อขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน